สวัสดีครับ เอฟ ซี ป๋าพาชิมนะครับ เรามาจอดอยู่ที่ปั๊มน้ำมัน เติมน้ำมัน <laughs> แต่น้ำมันก็แพงนะครับผม แต่ด้วยใจรักนะเพื่อ เอฟ ซี วันนี้เราจะไปที่
ร้านป้าเหลาใจร้าย
ป้าเหลาใจร้ายใช่ไหม
ถูกต้อง
ป้าเหลาใจร้าย เดี๋ยวเราไปดูมุมมองแกหน่อยว่าจะเป็นยังไง
ใช่
อยากเจอมุมมองน่ารักน่ารักหน่อยนะ อ่า นี่เราอยู่ที่ อ่า ใกล้จะถึงแล้วล่ะเหลือประมาณสี่สิบกิโลครับ เราก็จะมองดูนะครับ เป็นร้านไหนแน่นะครับ
นี่ไง
เนี่ยเนี่ย
นี่ไง
นี่ไง
วิทำไม
ยายเหล่าใจ
ไม่มีคนเลยแล้วเหรอแกอยู่ป่ะเนี่ย
น่ารักจัง น่ารักจัง
มันบ่ายแล้วไม่ใช่เหรอ
บ่ายแล้วนะ
ใช่ใช่ไม่แบบคนแบบพนักงานมาทานอะไรอย่างเงี้ยเขาอาจจะกลับไปทำงานแล้วไง
อืม
พวกเรานี่ก็บ่ายแล้วนะ
อ๋อ
โอเค
โอเค โอเค
ลงกันลงกัน
ก็เป็น
อ่า
ร้าน
เดี๋ยวสักครู่นะครับแล้วหน่อยสิผมเอากะเพราหมูกรอบสองครับ แล้วก็ปลาอะไรไหม
เอาเหมือนกันเอา
สั่งสั่งไปสองแล้วหน่อยกินอะไรกะเพรา
คะน้าหมูกรอบอะไรเนี่ย
ซุกี้อะไรซุกี้น้ำหมูแห้ง
ผัดพริกแกง
เมื่อกี้นะ
ผัดพริกแกงด้วยอะไรด้วย
ซุกี้กะเพราหมูกรอบสองครับซุกี้น้ำหมูหนึ่งแล้วก็ผัดพริกแกงหมูหนึ่งครับ ใช่ครับ แล้วก็ข้าวผัดหมูหนึ่งครับ
อยู่ข้างในอยู่ข้างใน มาแล้ว
ไปไหนไม่ได้หมูคุยไง
คนทำมาแล้ว
เอาลงรถมาเขาก็ถ่ายแล้วแต่เขาไม่เจอป้า
ใส่เหี้ยอะไรอีก
เอาว่าจะมาในมุมน่ารักสักหน่อย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
มาทำอะไร
มาทานข้าวเขาบอกว่าป้าเหลาทำอร่อย
ใครเป็นคนพูดตอแหลดิ
นะหลายคนนั่นแหละ
เออเอาเย็นตาโฟเหรอเพื่อนแดกนี่หรือใส่ถุง
แดกนี่เอ้ยกินนี่
ไอสัตว์เป็นไม้บุรีไม่ได้กูได้คนเดียวกลางวันโสดกลางคืนไม่ค่อยว่างคิวเต็ม
อ๋อ
กลางวันโสดกลางคืนไม่ว่างอยากคิวเต็มจ้า
ครับครับ
ผู้ชายไม่มีจองเป็นคิวจากญี่ปุ่นกรุงเทพแล้วมาถ่ายอะไรของแกเนี่ยบ้าป่ะ
ไม่นะ
มากินข้าว
ไหนดิ
อ๋อแหละละ
นี่ได้ไหม
มาจากไหนกรุงเทพเหรอ
อ๋อได้ค่ะเดี๋ยว
ถูกต้องบางปะกงแล้วน่ะ
เอาไม่เป็นไรเดี๋ยวได้ไม่เป็นไรเอานั่งใกล้พัดลมไม่เป็นไรเดี๋ยวมานั่ง
โอ้โควิดมาติดกันเปล่า โอ้
นั่ง
ใกล้เพื่อนก็ได้
นั่งไหน
เอาอะไรก็นั่งเลย
อืม
นั่งใกล้เพื่อนก็ได้เพื่อนมันไม่ กล้าไล่หรอก กูไม่กล้าไล่เพื่อนไม่ไหวอ่ะเดี๋ยวเปิดแอร์ให้ ถูกไหมเราไปสีชา
เจ๊เหลามีกะเพราเนื้อไหมครับเนี่ย
หมดหมดเนื้อกูไม่มีหมด
กับป้า เราจะไปสีชาเรา
อืม
เย็นเย็น
ก็งานมันชนกันเนาะ งานแต่งอ่ะ
มึงเอาซ่อมมาตะเกียบอ่ะ
เฮ้ยเอาช้อนอันคันเดียวพอไม่ต้องไม่ตะเกียบ
เลยแดกดีเลย
เออประหยัด
หมูกรอบเนาะ
คนไม่มีผัวเป็นเงี้ย
ใช่สั่งครับ
กูเออกลัวเพื่อนล้างมาก
หมูกรอบ
เฮ้ยเดี๋ยวไปหากระปุกน้ำตาลอ่ะเดี๋ยวไปตาม
โอ้สาน้ำตาลมาแดก
ที่สั่งว่า
นี่กุ้งมีทะเลไหม
หนึ่งหมูกรอบสอง
กูไม่มีมีตาป้าแม่ตาดูยี่สิบบาทจะแดกขึ้นใจอะไรกุ้งเหี้ยกุ้งเหี้ยอะไรเอง
นั่นน่ะเขาสั่งเมื่อ
งานครับ
ก็เลย
กี้ป้า
ก็เลยเห็นกุ้ง
เขาสั่งเมื่อกี้ข้าวผัดหนึ่งกะเพราหมูกรอบสองพริกแกงหนึ่งสุกี้หนึ่ง
สั่งแต่ละอย่างปวดใจที่ขายยี่สิบบาทผัดเป็นหนีแดกไปแล้ว
อ่า มาแล้วไกลๆก็จัดเต็มที่หน่อย
แล้วจอดรถไม่ดูฐานะนัวล่มแล้วจอดรถจะเลี้ยวเข้าซอยได้ไหม ขับรถเป็นไหมวะเนี่ยมาจากบางปะกง
ตกใจ ตกใจว่า ล้อมเชือกไว้ นี่ครับเชือก นึกว่าไปไหนซะแล้ว มองหาคุณน้องไม่เจอ เดี๋ยวเรียกป้าไม่ได้กินอีก
ไปเก็บผ้าจะตามผู้ชาย รถเตรียมไว้พอตกเย็นก็ใส่รถ
ไม่
อ่
ไป
กะเพราเอาไข่ดาวไหมคะ
า
จะเก็บผ้าต้องรอฝนตกก่อน
เอาไหมเอาครับ
ไม่เอาป้าเขาเอา
ฝนตกแล้วต้องไปเก็บผ้าก่อนเนี้ย แต่เราแกงทุกตรงนั้นฝนมาต้องรีบไปเก็บผ้า
ไม่ สโลแกนกูขาดผู้ชายไม่ได้เย็นมากูต้องขับรถไปหาผู้ชายใครบอกไม่เอาผัวอีดอกกูเอาจนมันตายนี่
พี่ครับ เอาแค่สองฟองพอแล้วอะครับ
เอาเหรอ
สองฟองพอครับ
คืนนี้เพื่อนจะกลับไปนอนกับสามีเหรอ
ใช่ครับ
ไปทุกคืนวันศุกร์
ไม่เดี๋ยวเย็น
เผื่อเราทิ้งนะ
ไม่เผื่อ
เอาไหมไม่เผื่อละ
ความอร่อยความสามารถใช้เอาเอง
ใช้ไม่ได้ดิ
ไม่เผื่อใคร
ใช้ไม่ได้ดิ
ไม่ความอร่อยกูไม่ค่อยเผื่อใครกูอร่อยทั้งวัน
ต้มเลือดหมูด้วย
หมดแล้วต้มแล้วหมูก็เหมาไปหมดแล้ว
ครับ
แดกกันหมดแดก
เหมาไปแล้ว
ก็บอกเลย
มีน้ำซุปใช่ค่ะ
อ๋อน้ำซุปมี
มีหรือจะแดกน้ำข้างทางก็ได้ ฝนตก
<laughs>
วานกูไม่ไปโทรตามที่ที่ของมอนมันดีจริงๆนะ
นะ
โอ้หลงของมอนที่หาย
เออ
โงหัวไม่ขึ้นพักเดียวท้องป่องเลย
เออ
แดกข้าวท้องป่อง
อะไรน้ำพริกเหรอ
แล้วแดงก็แต่งอะไร
เจ๊เหลาเป็นคน เมืองคง ผมแก้งสนามนาง
แล้วมาทำเหี้ยอะไรแกล้งสนามนางมาจากเนี้ย
<laughs> ก็มา มีครอบครัวมามีบ้านมีช่องอยู่ที่นี่ไง
ใครข้าวกับแกวะ ผู้หญิงแม่งตาบอดกูหาผัวไม่ได้ขนาดนั้นเลย
<laughs> มันก็ต้องมีบ้างแหละนะ
แก่งสนามนาง
<laughs> ใช่
แล้วมาอยู่แถวไหนอ่ะ
แก้งสนามนางอยู่แถวตำบลบึงพะไลอ่ะ
ไม่ใช่มันอยู่แถวเนี้ย
อยู่ที่บางปะกง
แล้วมาทำอะไรบางโพ
อ๋อมาทำธุรกิจ
อ๋อธุรกิจ
ครับ
อยู่บางประกงใช่ไหมที่ซื้อของมาฝากเขามั่งมาจากบางประกง
เปิด ธุรกิจน้อยๆจะเอาอะไรเดี๋ยววันหน้ามาในคลิปคลิปถ้าคลิปขึ้น
อุ้ย
ถึงห้าพันเดี๋ยวมาอีกเลย
อะไรคิดอะไรขึ้นห้าพัน
ผมบอกให้ติดตามหน่อยดิ <laughs> บอกหน่อย
อะไรนะ
เดี๋ยวจะ
เขาบอกให้ติดตามเขาค่ะติดตามเพจ
อ่าติดตามมาหน่อยแล้วก็ เดี๋ยวห้าพันแล้วจะมาฝาก
แกถามด้วยว่าเขาขึ้นคนละเท่าไหร่แต่ละคนมา
นี่ เอาจริงๆนะเนี่ย
แกเอากี่พันคนนะ
แกห้าพัน
โอ้ห้าพันสองนาทีก็ได้แล้ว
เอาละทีนี้งานเข้าแล้ว
แกลงไปซิว่าของเขาอ่ะ
ถ้าถ้าได้นะ เดี๋ยวของทะเลมาฝาก
โอ้ยแดกพัน
จริงๆ ปลากระพงไงก็ได้นะ
ถ่ายไปอย่างไม่ขึ้นก็เป็นหมื่นนะ
เป็นหมื่นนะคนกระจอกกระแจกก็เป็นหมื่นนะ
เออน่ะเอาน่ะ เอาน่ะ
มันมีทั่วไทยที่มาหาพระเหลามันดังเหมือนช่องเจ็ดไทยรัฐทีวีช่องสามไทยรัฐทีวีมาถ่ายพระเหลา
อยู่ช่องเจ็ดเหรอ
แล้วก็ให้ไปลงรายการในเงินติดล้อติดล้อให้เจ็ดหมื่นนะ
อ๋อ
เขาโทรมาก็ไม่เคยโทรหาใครเขาโทรไม่เป็น จริง มันดังถึงขนาดนั้น
ต้นอะไร
ตอนนี้ใครจะมาที่
ที่
น่าจะเป็นทุเรียนทุเรียน
นี่มันก็ต้องกินข้าว
เอา
ทุเรียน
มันมันเอาทุเรียนตกลูกมาปลูกเลยไง
เมื่อวานนี้ก็ วันไหนวันวันวานวันก่อนก็
นี่เขาไอ้นี่ไงเขาไม่ให้ใบมาปลูก
พวกเอากุ้ง กุ้งแม่น้ำอ่ะ
ใช่ต้นสูงเกินไป
เนี่ย
เอออย่างเงี้ย
ไม่อีกแล้ว
สี่โลมาฝาก
เขากะแบบว่าปลูก
เอามาฝากใครเออ
ปลูกสองปีมีลูกเลย
เขามาฝากผมอ่ะ
ฮะ
เขามาฝากผมที่บ้านอ่ะ
ทุเรียนละ
แล้วเขาจะเอามาฝากแดดตรงนี้ก็มาหา
ก็ไม่รู้เดี๋ยวก่อนนี่ให้มันขึ้นกันดิ จะกินอะไรบอกเลย
มึงต้องไปถ่ายเพื่ออะไรอ่ะ
ก็ลง YouTube นี่แหละ
โอ้ยยายเหลาก็ดังใครไม่รู้จักยายเหลาไม่รู้
ก็เนี่ยดังก็ถึงมาถึงเนี่ย
ประเทศไทยมีใครไม่รู้จักยายเหลาตรงไหนกูก็ด่าดัง
มีเพื่อนเนี่ยเพื่อนไม่รู้จัก เพื่อนไม่รู้จักเพราะเพื่อนสวยกว่า
จำมึงสวยมึงต้องได้นานแล้วโยมมึงกับ
คนบ้านเดียวกันเนี่ยคนโคราชกับผมอ่ะ
อ้าวเหรอ
แกอยากบ้านเดียวกันเหรอ
เพื่อนสวยกว่าเพื่อนไม่รู้จัก
เมื่อก่อนเป็นสาวอยู่กับเขา
วัด วัดตะคออำเภอคงอ่ะผมไปอยู่
ตรงไหนอะ
วัดตะคอที่ผมผม
วัดตะเคอวัดหลวงปู่คงก็ก็เปล่าก็อยู่ตรงนั้นแหละ
อ่า
อยู่สถานีรถไฟนั่นแหละ
อ๋อ
ไป
สถานีรถไฟ
อ๋อ
ได้ผัวโคราช
คง
อืม
แต่ปลาเหลาจริงๆเป็นคนมอลังสิตแต่ไปได้ผัวโคราชรักเราเราทิ้งเลยไปหาผัวใหม่
อ้าวงานเข้าแล้ว
อ้าว
เขาหน้าตาดีไง
ก็ไปได้ผัวอยู่ตลาดเมืองคงเลย
แถวมุนแถวนู้นเขาเขาพูดไทยเบิ้งไทยเด้ง
ไทยเรื่องไทยดา
อ่า
ไปอยู่มา
จักไอ้วาย
ยี่สิบสองปี แหมไปขุดปูลึกอย่างนี้ขุดไม่เป็นเนาะคนไทยไอ้ตาเอ้ยเอาเมืองหลิวกูต้องหลิวตาตาม
คิดดูจากกันนะกับเพื่อนน่ะตั้งแต่อายุเท่าไหร่สิบห้าสิบหกแม่เราจากกันน่ะ
เออ
มันหายไปทีกลับมามีผัวมีลูกมาเนี่ย เราตัดกล้วยไปอ่ะเราได้กล้วยทั้งโลแปดบาทน่ะจากทุกทีต้องให้เราโลสิบบาทน่ะ
อุ้ย น้ำมันเพลงได้แปดบาทเหรอ
แปดบาทแล้วคิดดูปุ๋ยลูกพันสี่อ่ะใจจะขาด
เดี๋ยวรอบ
เห็นไหม
ให้ป้าเขาทำ
มึงได้แปดบาทนาทีนี้กูขายของดี คนต้องมากินยี่สิบข้าวบวก
ครับ
เนี่ยเพิ่งมีรถมาเนี่ยไม่เห็นไหม
เข้าไม่ได้
แต่ถ้าลงไปวันนี้ไปบ้านยายเหล มาเดี๋ยวมันขึ้นดึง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 เกินห้าพันอีก วันนี้ไปกินข้าวบ้านยายเหลามาเลยลงไปเลยอ่ะ
มา มาเลย เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
แพง
เนี่ยเป็นราคานะครับ
บอกไม่ฝากกินแค่นี้ฝาก
เป็นเมนู
ไปร้านเดียวมีทุกอย่างเออ
ราคา
ไม่แพง เอามาเอาข้าวไปแดก
นะ ครับ มาแล้วมาแล้ว
เดี๋ยวซุกี้กัน
อุ้ยดูดิ
โอ้โห
ยี่สิบแล้วเนี่ย
กิ๊กกันเหรอ
ใช่นี่ยี่
มีไข่ดาวเพิ่มอีกห้าบาท
เวลา
โอ้โห
ไม่รู้ดิ มันเราอยากมีกิ๊กมันจะเอาเราถาวรอย่างเงี้ยเราเอาถาวรไม่ได้หรอก
ทำไมมันขนาดนี้ เราสั่งสี่อย่างมาสามคน
คนที่ว่า
โอเคนะ
ห้าอย่างนะมั้ง
ไปอะไปที่
สับปะรดสับปะรด
หมดแล้วนะ
ห้าหกร้อยอ่ะ
เนี่ยเราได้มาแล้ว
เออเราเราก็
โอ้เยอะมากนะยี่สิบบาท
ใส่ถุงน้ำตาลแทนอ่ะ
เออ
เอาถุงน้ำตาลใส่แทน
เดี๋ยว
ไข่ดาวเพิ่มห้าบาท
อุ้ยทำไมแพงขนาดนั้นวะเพื่อน
คือเราเราอ่ะ บอกเมื่อไหร่จะไปที่วัดวานที่เนี่ยห่วยแตกมากเลยเกิดมาไม่เคยเจออ่ะ
ชิมก่อน
โอ้ใช่เกิดมาเราไม่เคยเจอ
เออ ทำสวยมันจะแก่ตายยี่เมียบ้านอะไรไม่พันสี่อ่ะ ไม่ไหววะ
เคยเจอ
อร่อยนะ
อันนี้น้ำจิ้มสุกี้
อืม
อืม
หน้าตาเหมือนเขมรกินเป็นหรือเปล่าก็ไม่รู้สั่งสุกี้กูละปวดใจ
คนโคราชจ้ะ
คนโคราช
จ้ะ
โคราชกินเป็นเปล่าเนาะรู้แต่สุกี้ที่โคราชเขาขายดีมันอยู่แถวไหน
อยู่เสริงสางจ้ะ
เสริงสาง
แปะแปะคอมเมนต์นั่นแหละ
ตัวแปลกๆเขมรน่ะเหรอ
อันนี้เป็น
โอ้อยากมาหายายเหลากัน
พริกแกง
แล้วมาเที่ยวน้ำตกเลย เงินกระดาษเขามีเราไปเอามาเช็ดโอ้โหมานั่งเช็ดอยู่
ยังไม่ ยังไม่เคยมาเลยเดี๋ยว
เดี๋ยวก็แบบ
กระดาษอยู่ตรงนู้นอ่ะ
ชิมกัน ดูไหนดูดิดู
ในกล่องนั่นน่ะไม่มีก็แขนเสื้อเช็ดไม่รอแล้วเสือกโง่เนาะ
ตายแล้ว
โอ้อยากมาแดกข้าวแล้วเหลา
อืม
เอาไข่เปล่าหรือมีไข่ส่วนตัวมาแล้ว อืมเหมือนเดิมผู้ชายในฝัน
อันนี้สุด
นี่มันสุกี้เหรอเนี่ย
สุกี้
พี่ตามน้ำจิ้มเอง
อืม
โอ้ยป้าทำเอง
น้ำจิ้มขวดไม่อร่อยหรอก
อร่อยนะ
ใช่น้ำขวดไม่อร่อย
อืม
มีอายุเท่าไหร่แล้วคนสวยอ่ะ
สี่สิบสี่ค่ะ
ยี่สิบสี่กับเราห้าสิบเจ็ด ห้าสิบเจ็ด
ผมยัง ผมยังห้าสิบสองเอง
หนูห้าสอง
ครับ
เป็นน้องเรา เราห้าเจ็ดไม่มีผัวได้เป็นปี
อ๋ออ๋อโอ้โห
เรื่องผู้ชายมันอยู่ที่ใจ
อืม โอ้ได้ได้นะเผ็ดได้ได้เลยอ่ะ
ได้ไหม ยี่สิบยี่สิบหัวไข่ยี่ห้า ราคามาตรฐานขายเหมือนกันหมดใครมามึงจะนั่งรถคาราสิบล้านกูก็พูดกวนก็ตี
อร่อยค่ะ
ถ้าเป็นที่บ้านผมว่า ไข่ดาวด้วยก็สี่สิบสี่สิบห้า
แถวนี้ห้าสิบหมดแล้ว
ครับผมว่ายังตามมานะ
ข้าวข้าวแต่ข้าวเนี่ยไม่เกินของเราเดี๋ยวนี้เขาใช้ถ้วยฟากหมูเนี่ยนี่
ป้าข้าวข้าวก็
บอกว่าผมบอกไปแล้วเนี่ยเขาจะใช้ถ้วยฟากของข้าวแต่มันไม่ได้เยอะหรอกนะ
ไม่ได้เยอะ
ห้าสิบจริงๆหนู
ใช่ห้า
อืม
ก็นี่ไงป้าคุณก็ดูของป้าเหลาเนี่ย
สิบ
ยี่สิบบาทแล้วยังมีช้อนอีก
สั่งสั่งกล่องกล่องนะ
ใช่
เอาไข่ดาวนี่ไม่เอากูขายได้ทุกระบบ
กล่องกลับบ้าน
เออ
ถ้าขายเหมือนในนั้นใส่จานยี่สิบห้า
คิวยาวเลยตามกัน
หิวกล่อง
ข้าวหมูกรอบ สักสองกล่อง
ไม่นี่จะเอาพริกแกง
เอาไปใคร
พริกแกง สั่งไปกินตอนเย็นเลยจบ
ไปกินไหน
กินที่บ้าน กะเพราหมูกรอบไข่ดาวสองกล่อง
พี่แกงหนึ่ง
พริกแกงสองกล่อง
พี่แกงอ่ะ
บางประกงถึงบางประกงเข้าอยู่พอดี
<laughs>
ที่พ่อค้า
ไม่บูด
อร่อยเนี่ย
อร่อย
ถ้าแกถ้าแกกดไปแล้วเดี๋ยวมันก็จะขึ้นขึ้นมาแกก็เลยห้าพันคนที่มาทำของยายเหลาไม่ได้ ต่ำกว่าห้าพันไม่มีหรอกมันเป็นตลาดเอง
อร่อยเนาะ
ตาชงตาเชษอันนี้เชษตานี่เชษนี่นี่นี่
อืม
อยู่ระยอง
ตุ่มระยอง
ตุงระยอง แต่ที่ได้ยอดไลค์ดังที่สุดคือหม่อมถนัดแดกแต่ให้สองร้อยไก่น้อยสองตัว
อืม
พี่พี่หม่อมธนแดกเข้ามาใช่ไหมครับ
หม่อมถนัดแดกแจ็คแมคโคโทนี่มีแต่คนดังๆชั่วโมงไลฟ์สดสี่หมื่นนะคะ
โอ้โห
ไม่ใช่ไลฟ์ให้ฟรีนะคะ แต่เขาสงสารเราก็เลยไลฟ์สดให้ฟรี
อ๋อ
เราจ้างเขาไลฟ์สดชั่วโมงละสี่หมื่น แต่ของป้าเหลาเขาสงสารป้าเหลาเขาไลฟ์สดให้ฟรี
อ๋อ
ป้าเหลาว่าไป โอ้ยพวกนี้ยอดไลฟ์ขึ้นเยอะ แต่แจ็คมันให้ห้าพันกับสิบเอ็ดบาทสแตมสองพวงโทนี่ให้สามพันแล้วก็ซื้อหมูหม้อแกงเอาเสื้อสแกนข้างหลังโทนี่หน้าหญิงให้สามตัวสามสี ขนมหม้อแกงขนมอะไรเอามาให้หลายอย่าง
เหมือนแก้บนนะ
แต่แจ็คให้แต่ตังค์
ตัวนี้
แต่รายการอื่นๆเขาก็มีของมาฝากนู่นนี่นั่นนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ย
ใช่
ผมว่าห้าพันผมมาฝากเลยปลากระพง
ป้าอยากกินอะไรอ่ะ
นี่ ล่ะ <laughs> ป้าจะกินอะไร
อาหารทะเลมันก็มีมันก็มีตั้งหลายอย่างอ่ะ
อืม เดี๋ยวจัดมาให้ป้าเลยใช่ไหม
เดี๋ยวเขาถามว่ามึงจะได้เขาถามใช่ไหม แต่ร้านนี้ไม่ได้เคยง้อลูกค้านะจะกินไม่กินไม่ได้สนใจมาถึงจะถามไม่ถามไม่ถาม แล้วแต่มันจะแดกก็กินอะไรไม่ไปค่ะ ถ้าถามทานอะไรคะไม่ใช่ไม่ใช่ฉลามสิก็
เห็น กลับมารถมาไม่เห็นป้าเหลาเอ้า
ไปเก็บผ้า
นึกว่าไปไหนแล้วเนาะวันนี้เนาะ
ร้านผิดเลยนึกว่าเข้าร้านผิด
ร้านปิดเลย
ครับ
มึงเชื่อไหมเช้าป้าผ้าคุณตู้ว่ากูบางคนเดินมาซื้อข้าวแล้วกูไม่พอใจกูมองกูไม่พอใจกูไม่ขายไม่ใช่ว่ามึงอยากได้ตังค์ไม่ใช่ เอาไปทำไมแค่ห้าพัน
มีอะไรบ้าง สี่ห้า
สาม อันนู้นห้าจานเนาะ
ครับแล้วมี
ห้าจานไข่ดาวสองร้อยสิบบาทร้อยสิบบาทน้ำสองขวดเหรอ
ใช่ครับ
ร้อยสิบบาทร้อยยี่สิบสี่ สองร้อยยี่สิบสี่บาททำแล้วร้อย
อ่าสองร้อยยี่สิบสี่ป้าเหลาที่เหลือผมจะทำบุญด้วย
ทำบุญอะไร
ทำบุญซื้อข้าวซื้ออะไรให้พวกเลย
ไม่ถ้าจะทำนี่มันจะมีนี่วันเนี้ยที่ป้าเหลาจะทอด
ผม
อ๋ออ๋อ
ไม่เป็นไรก็ที่ทอนก็ใส่เลยใส่เลย
สาธุขอให้ได้เยอะๆนะ
ก็ทำบุญ
อาธุ
เพราะว่าเนี่ยจะทำก๋วยจั๊บวัดเขาชะเมาเนี่ยมันอยู่ที่กระป๋อง
พอดีเลย พอดีเลยผมมีส่วนร่วมด้วย
โรงทาน
<laughs>
<laughs> อ้าวก็ดีเลย
โรงทาน
แล้วก็ทำบุญกับป้าเหลาเลย
ยิ่งทำยิ่ง
ใช่
อ่า
รวยแต่ไม่แนะนำให้ทำเยอะแต่เนี่ยจะมีโรงทานเนี่ย
อืม โอ
พอเราจะทำก๋วยจั๊บโอ้โหสนุกสนาน
้
อืมเข้าท่า
สนุกสนาน
ใส่เอาไว้ตั้งหาก
ไม่ได้ทำบุญด้วยเลย
แต่ว่าถ้าอยากจะแนะนำนะให้ทำค่าน้ำค่าไฟ
แล้วแต่จะทำ
ไม่ไม่คนที่เขาฝากเราทำทุกวันพระจะให้ทำ
อ่า
น้ำห้าไฟห้าไฟคือสว่างสวัยไปไหนก็ดีน้ำมันอยู่เย็นเป็นสุข
อ๋อความหมายเขาดี
ไม่ต้องทำเยอะเดือนนึงมีสี่ครั้ง ก็เราทำทุกวันพระนะ ไปมอไซค์ พอใส่รถต่างหากตังทำบุญได้ร้อย
ต้อง พา พาจิตแตงมา
ถ้าได้ถ้าได้เลยห้าพันดีว่ะ
มันจะมีปลากระพง จะมี
กุ้งกุ้ง
กุ้งมีอะไรอย่างเงี้ย
กุ้งกุ้งกุ้ง
เอาจริงๆ
แกจะเอายอดไลค์ไปทำไมถามจริงบอกมา
ครับก็
ยอดวิว
แกจะไปโปรโมทอะไรบอกมา
ทำ ยูทูบ เนาะก็อยากให้
ยูทูบได้แค่ห้าพันมันไม่ใช่หรอก
มีคนติดตาม
มันต้องได้มากกว่านี้แต่คนที่มาทำกับเราไม่มีนะที่มันจะได้ห้าพันนี่อ่ะไปนั่งนี่นั่นแหละ
เรา ต้องมากกว่านี้นะ
ต้องมากกว่านี้ต้องมากกว่านี้อ่ะ
เออ พอขึ้นเพจป้าเหลาปุ๊บนี่มันจะแบบไอ้นั่นเลยไง
เอฟ ซี ต้องแชร์แล้วละ
ต้องช่วยกันแชร์
อ่า
บางคนน่ะเขามาถ่ายทำป้าเหลาหน้าสงสารเขาไม่มีตังค์บอกว่าป้าเหลาว่าคนจนยังไงก็จนอย่างนั้นแต่ไม่เคยที่จะหวังตังค์จากใครเลยเออมาก ข้าก็เหมือนเดิมเห็นไหมแกนั่งนึกอะไรรถมาเต็มนะ
เห็นไหม
อืม
ทำอะไรดีๆไม่ต้อง
เออใช่แป๊บแป๊บเดียวรถจอดเต็มเลย
แค่เรามาเรามาต้องมา
เออแล้วเมื่อไหร่จะรู้ว่าจะได้กินกุ้งอ่ะ
เอาเฟืองมา
มาก
ดีนะเป็นโชคดีของเรานั่นแหละ
ฮะ
โชคดีของผมมาก่อน
ไม่แล้วทำไมข้าจะรู้ข้าจะได้กินกุ้งแล้วกินปลากระพงอ่ะ
เอา ถ้าเราก็เข้าไปดูเพจนี่ไงเนี่ย
ดูไม่เป็นไม่เป็นเล่นโทรศัพท์ไม่เป็น
นี่ให้
<laughs> อ๋อจริงเหรอ
ผู้ช่วยก็ได้ ผู้ช่วยเขาเนี่ยมาดู
เออเออเดี๋ยวคนเนี้ยเดี๋ยว
ช่องผมเนี่ย ครับช่องป๋าพาชิมเนี่ย
ว่าเราเล่นไม่เป็น
ถ่ายรูป
ใช้ระดับไอโฟนนะแต่เล่นโทรศัพท์ไม่เป็น
โอ้โอ้มันเล่นยากหรือผมก็เล่นไม่เป็นไอโฟนอ่ะ
เล่นไม่เป็นเล่นยากโทรศัพท์ไอโฟน
เนี่ย ช่องผมไอ้ช่องป๋าพาชิมเนี่ย
ช่องอะไรนะ
เนี่ย
พาชิม
อ่าชิมไปทั่วแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่บุ๋มให้
ชิมทั่วไทย
เดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่บุ๋ม
อ่าแต่เราแกก็ชิมทั่วไทยอยู่แล้ว
พี่บุ๋มทำโรตีอยู่
แต่มันจะมีช่องอะไรเข้ามาอีกนะ วันนั้นมันมามันมาหาเด็บกระบอกอะไรไปออกรายการอ่ะเราก็ดูเขานะ
ข้าวเราใช่สองกล่องตรงนั้นไหม
เขาคอยดู
ไม่สองแล้วเหลืออีกสองไง
อ๋ออ๋อ อ๋ออ๋อ
ฮะ
ตามอำเภอจานเขาก็แวะกินข้าวไง
เออเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้นี่จะดูเก็บของเขาไว้เขาจะได้ดู
มาดูถึงห้าวันเมื่อไหร่ครับ
กี่วัน
มาทันที ไม่รู้กี่วันมาได้หมดผมอ่ะ จริง
ว่าง
ไม่เอายายเหลาไปถึงพักเดียวเดี๋ยวมันก็ขึ้นเต็ม
ๆวัน เหลืออีกอีกสองวันผมไม่ตัดไปแล้วลงเพจลงแล้วเนี่ย อีกพรุ่งนี้ตัด วันมะรืนลงเลย
รัดคิวเลย
รัดคิวของ
โอ้ร้านยายเหลาก็ดังมากคนดูแบบ วันนั้นพระท่านบอกโยมเนี่ยมีคนดูเป็นสิบสิบล้านคนนะเขาขอป้าเหลาไปทำก๋วยจั๊บที่นู้นนะ วัดสามพี่น้อง
อ๋อ
พอกูขายของได้ไม่ทำเที่ยเราไปทำบุญแจกทานพอ
ดีมี
ชอบมาก
โอกาสได้ร่วมทำบุญด้วย
โอ้ไม่ต้องทำมากแค่นี้นะป้าไม่ชอบทำให้ใครทำมาก
ผมก็ทำเรื่อยๆแหละครับก็ มันก็ต่อ
ทำบุญนะแจกทานทานนั้นเป็นกุศลที่แรงแล้วเดี๋ยวมันจะกลับมาย้อนหาเรา
ใช่ใช่มันก็ต่อ ต่อบุญให้เรา นะ
ดูอย่างก็เหล่าอะไรนะก็บอกว่าจนเกินกูอยากทำไมกูมีทุกอย่าง อยู่แบบสุขสบายแต่ขายเพื่อความสุข ขายเพื่อความมัน เอาอะไรของคนเนี่ย
เอาสุกี้
ก็ปิดคลิปเลยดีเนาะ
เอา
ก็
หกสิบบาท
อิ่ม
เอาสุกี้กับกะเพราหมูกรอบไข่ดาว
นะก็ ก็เราแกก็ทำอาหารไปเรื่อยๆนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ
เอามา
กด ซับสไครบ์ ให้ป๋าพาชิมด้วย
เอาช้อนหรือเปล่าหนู มาเพจเนี่ยตัวยายเหลาอ่ะมันจะดัง